กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับช่องป๋า บอล เบบี๋ วันนี้เราจะมากินบักม่วงนะครับซึ่งเป็นบักม่วงส้มนะครับอยู่บ้านเรา และมีแจ่วด้วยทุกคน แจ่วมะม่วงน้ำปลาเค็มนะครับทุกคนดูดูดู ดูดูสิ มันย่อยตุบๆเลยทุกคน นู่นนะ วันนี้เราจะมากินมะม่วงน้ำปลาเค็มนะ อู้เป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ นี่ทุกคน เราจะมากิน อืม ส้มแขวว่ะ อือเผ็ดว่ะทุกคน เมื่อกี้เขาก็ใส่บักพริกบักลางไง ดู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  อุ้ยกระสอนนี่แม่ ขอเอาไว้นี่หน่อยเด้อ ดูดูทุกคน อืม แซ่บดีทุกคนเลย มาเลยเด้อมาเด้อไอ้น้อง เพื่อนๆทุกคน มาเด้อมากิน อืม แซ่บดีว่ะ มื้อนี้เฮากับเปิด เปิดคลิปมาเฮากับบ่ได้บอกหยังเนาะครับกินให้เบิ่งเลยเนาะครับ อืมแซ่บคักหลายว่ะ สวงเลยตอนนี้ สวงเลย โอ้ย ทุกคนมึง หอมหัวแดงหน่อยนี่ หอมหัวแดง ดูดูดู ใส่เหี้ยด้วย ดูดู แซ่บว่ะ นายแน่มาก โอ้ยบักม่วงกระสมและใจอีหลีทุกคนเลย แก้วกับแห้งเพชรได้ใจคักบัดนี้ เฮ้ยแม่งเอ้ยเพชรขึ้นหัวเลยบัด โอ้ยเผ็ดว่ะ <coughs> โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เฮาก็แนะนำบ่ให้กินหลายเนาะครับเนาะ บักม่วงแฮ่งกินยามมื้อคืนบัดทุกคนเอ้ย สามสี่ทุ่มแล้วตอนนี้ บ่ฮู้ว่ายามคืนผมสิลุกจักเทื่อบุนี่ เฮาก็อย่าแนะบ่แนะนำว่าให้กินหลายเนาะครับกินพอดีพองามพอกินพอเจ้าของแซ่บ ดูดู อืมแซ่บอีหลีว่ะ ปลาแดกกับปลาแดกใหม่แล้วทุกคน กินต่อไปครับ อุ้ยหอนหอน โอ้ยเผ็ดไหมล่ะห้าขวบเออหอนก็หอนเผ็ดก็เผ็ดบัดนี้ โอ้ย เผ็ดแท้วะ ตา ตา เอาน้ำเย็นมาให้เนี่ย เผ็ดแห้งครับข้างใน เผ็ดกับเผ็ดครับเดี๋ยว ใส่หมูเอาน้ำให้กินก่อนบ่ไหวดอก
เอาน้ำหยัง
น้ำเปล่า น้ำส้มน้ำ
หาแกง
สวัสดี ผู้คนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากติดตามด้วยเด้อครับ เอามา มาแล้วมาแล้วครับทุกคน ปิดประตูน้ำ กินน้ำกันทุกคน เฮ้ยเผ็ดได้ใจดีว่ะ ทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนมึงเด้อครับ นี่มะม่วงน้ำปลาเค็มคือผมนี่ ส่วนผสมก็คือบักพริกหนึ่งบักพริก สองผงชูรส สาม สามยังวะ สามน้ำตาลเนาะครับ สี่น้ำปลา ห้าปลาแดกของ ชื่อแบรนด์มันชื่อใหม่ครับ ปลาแดกใหม่หาแล้ว พวกนี้หอมหัวแดงเนาะครับขาดบ่ได้เลย อู้แสบดีทุกคน เฮ้ย แจ่วม่วงยังแสบคักแท้ แสบคักแสบแน่ แสบพุงเลยนี่แสบท้องแสบพุงเอ้ย ทุกคน เราก็มากินต่อนะครับเนาะ พี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะครับ กินเรื่อยๆครับ บ่เข้าห้องน้ำบ่เซากินครับ บ่จบคลิปคือกัน อ้ายสมดีว่ะ ได้ เฮาก็ต้วย ต้วยมาต้วยมาต้วยมาแล้วก็ อืม โอ้ย แซ่บดีทุกคนเลย สำหรับไผเนาะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็เม้นมาเลยเด้อครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้จัดให้เลย เม้นมาแล้วกัน คนติดตามขอให้ตอนนี้ขอให้คนติดตามครบร้อยคนก่อนครับ ผมขอแค่ร้อยคนครับทุกคน คนติดตามร้อยคน เดี๋ยว สิให้จังดีวะ เออเดี๋ยวคอยมาเบิ่งครับ เม้นมาเลยครับสิให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังครับ เดี๋ยวผมจัดให้เนี่ย บักม่วงตกไปแล้วทุกคนเอ้ย ว้ายเป็นแสบท้องแต่ว่าบัดทุกคนเอ้ย แสบท้องคักแต่ว่า โอ้ยกินต่อครับทุกคนแสบปานนี่ แสบก็แสบแสบท้องก็แสบทุกคนเอ้ย เออหนึ่งครับทุกคน วิธีการกินบักม่วงที่ แซ่บนะครับ แล้วก็เอามาแล้วก็คนนะครับ คนคนคน คนเรื่อยๆครับ ไม่ต้องอยู่ครับ อ้าวคนไปเออคน คนได้ ดีนะครับ แล้วก็ต้วยขึ้นมาแล้วก็ อ้าย โอ้ยเรื่องเพชรเรื่องหอนมันทุกคนเลย สำหรับใครก็ สำหรับใครมาเบิ่งก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยครับ ตัวนี้ อยากได้กำลังใจแห้งครับกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี่ โอ้ยอยากได้ต้องการที่สุดเลย วิธีการกินแล้วก็คนคนนะครับ ปลาดบักสามบักม่วงสามสี่หน่วยสิเบิดแล้วตัวนี้ แล้วก็ต้วยต้วยแล้วก็ปึ๊บมาแล้วก็อืม โอ้ย กินน้ำก่อนทุกคน เฮาก็กินน้ำส้มเนาะนี่เขาบ่ได้ เป็นสปอนเซอร์เฮาก็ปิดแบรนด์ไว้ครับ พอในดีทุกคน เปิดพัดลมก็เอาบ่อยู่นี่ เฮ้ย กราบสวัสดีพี่น้องที่เขามาใหม่ทุกคนนะครับ มื้อนี้มาพบกับช่องป๋า บอล เบบี๋นะครับเบบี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  คนที่ฝากมาคนที่เขามาใหม่ก็ฝากติดตามนำเลยนะครับ โอ้ยผมเพจไว้เดี๋ยวทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยเศร้ามีแฮงก่อนทุกคนเลยเราก็ต้องเศร้ามีแฮงนะ ถ้าเราไม่เศร้ามีแฮงเราก็สิเผ็ดปากเปื่อยเลยนะ เนี่ย <laughs> แผ่นดินไหวทุกคนบางหันนี่แผ่นดินไหว โอ้เดี๋ยวทุกคนเขากิน กินหนามีก่อนทุกคน เผ็ดอีหลีว่ะเผ็ดโคตรพ่อโคตรแม่มันคัก บักพริกแห้งบ้านน้องอยู่นี่เผ็ดเผ็ดทุกคน บ้านน้องอยู่มาซื้อได้เด้อทุกคน เออทุกคนเมื่อนั้นผมไปตัดผมมาใหม่เป็นอย่างไรทุกครับ เมื่อเมื่อเมื่อพูดพูดพูดโอ้น่ะ รอมันหยัง เมื่อเมื่อเมื่อ สีหันขางให้เบิ่ง อ่า อย่ามาลงมาข่อยละ เฮ้ยเบิ่งอีกข้างหนึ่งเบิ่งอีกข้างหนึ่ง แน่ อย่ามาลงมาข่อยเด้อ โอ้กินน้ำอีกก่อนทุกคน เบิดมือกินแต่น้ำนี่ละบ่เฮ็ดเวียกหยัง เออทุกคน มืออื่นมือฮื้อเนาะถ้าส้มได้เลยคลิปตกปลาถ้าเฮาตกได้ก็เอาลงตกบ่ได้ก็เอาลงครับทุกคน ถ้าเบิ่งเลย บ่บ่เกิน บ่เกินอีก สามสี่ มื้อข้างหน้าครับ มีแท้ อย่างหนึ่งฝากกดติดตามนะครับ ต้องติดตามครับบ่ติดตามบ่ได้ครับบ่ติดตามผมก็เสียใจแน่อยู่เด้แน่ๆๆแผ่นดินไหวอีกแล้ว ตอนผมบ่เสียใจนี่โอ้ย เฮ้ย ทุกคนต้องติดตามนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ของคลิปผมนี่ ผมค่อยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปครับ กราบงามๆเลยครับติดตามผมเลย เออต่อไปนี้เฮาก็ กินอิ่มแล้วเนาะ น่ะ เอื้อมเลยบัดนี้ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยัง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  เอายังอยู่วะโอ้ยกำลังสิวายเหมือนกัน คนที่ชอบกดไลค์กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ